มาต่ออีกพี่น้อง <coughs> เธอได้ป้อนไข่อยู่นี่
ป้อนหั่นนี่เขาเจ้าแต่งไว้อยู่
หึ
เขาเจ้าแต่งอยู่
เออป้อนนี่
ดำดีเด้ คำชายเอิ้นดันดำดีให้นะคะ เอาดำดีให้นะ
หมอสื่อหมอสื่อ
หมอสื่อ
เฮ้ยหมอสื่อนั่นหมอขดนั่น <laughs> เอาก็มาผูกให้กันบัดนี้มึงดูแม่กับลูก อืม
เออผูกให้กัน
อืม จักว่าจั่งใด ยกพาขวัญเข้าห้อง
เฮ้ย
ป้อนไข่พร้อมเลย
หือ
ซุมเฮาต้องไปนั่งใกล้ๆวงดนตรีเนาะเฮ้ยเนาะ
<laughs>
ไปใกล้ๆวงดนตรีเด้อซุมเฮา
สิมาพาเอ็งเลตเวลาอีกแหละอืม
จะสิไปไส
เอ็งมีเวียกไปเฮ้ย
ไปไสเฮ้ย
มีเวียก อ่ะโอเคโอเค อืม
ไปนั่งรำวงจักรอบสองรอบ
ตาเนาะเจ้าบ่าวเจ้าสาวยังบ่ได้อืม
เจ้าบ่าวเจ้าสาวยังบ่ทันได้ฟ้อนพร้อมซ้ำ
<coughs> แม่น
ฟ้าวไปป้อนไข่แล้วก็ฟ้าวลงไปจัด
อืม
ไก่ฟ้าวไปป้อนไข่แล้วก็ฟ้าวลงไปจัดเฮ้ยมันอยาก
อืม <coughs> งานแต่งน้องชายบ่าวไก่กับน้องไผ่ น้องดาวเรือง
เบาตา
ท้าวตะ
เท้าตา
อืม
มันสะท้อนแสงว่ะแนมบ่เห็น
ทางคำตา
ไผพาโทรมาหากูตอนนี้ หือ
ไอ้หมีไปจ้ะ
สั่นอยู่ ยังบ่ทันแล้วทันทั่วโอ๊ะ อีแม่สอนบ่วะ อามาลา ฮะ เป็นแนวใด บ่รู้ เป็นแนวใด
สิเอารถมาพี้บ่ กะเอามาแล้วกะเอาเมือใส่ป้ายได๋ เอามาโลด เอามาโลด ดีแล้ว โอเค โอเค เจ๊อำมาลาโทรมาว่าสิเอารถมา เพิ่นสิเอารถใหม่มาโชว์
เอ้า คือบ่มาจูงเอาจักเทื่อแน่เขย
บ่ ยังเบิ่งอันนั้น ยังเบิ่งคาง เพิ่นสิเอารถมา เพิ่นว่าหลายคนหัวหยุ่งหัวหยอง แต่เก่าอำมาลาคือขี่มอไซค์ไปคะ หือ ไปทางใดก็ได้ เองกะรัวอยู่
ตอนยังถ่ายอยู่ตอนนี้
สวัสดีพี่น้อง
มื้อนี้เฮาก็เป็นเจ้าโคตรกับเจ๊ แม่น
พวกเราเป็นเจ้าโคตรกัน ใหญ่โตมโหฬารมากเลย
จะแม่นเลิศเลอเปอเซอ
เบิ่งคืออ้วนเนาะ จริงๆ หุ่นดีสไตล์เนาะ
แม่น
จริง
กำลังสิสมมาพี่น้องเอ้ย สมมาเฒ่าแก่ทางฝ่ายชาย กะสิมีผ้าขาวม้า กะมีซิ่น มีผ้าห่ม มีหมอน มีเสื่อ กำลังมอบเขย
มีความยินดีเนาะ
เห็นความยินดีเนาะ
ต่อไปนี้
เนาะ
ศึกษาอบรมหรือว่าให้ฮู้จักหน้าที่ของผัวเมียเนาะ
โดย
ทางนี้ว่า ทางนี้สองคนแล้วนะ
บ่ให้ฮอดทางนั้นเลย เอาซะก่อนเนาะ
ไปนำกันเนาะ
อ๋อ คิ้วไก่เลย
ขีดใส่ลา ขนาดโทรศัพท์เต็มความพูด
เอาแล้วนะ
ໃຫ້ໃຜແລ້ວກໍແລ້ວແຕ່ເຈົ້າ.
ສົມມາພີ່ນ້ອງ ເຄື່ອງສົມມາປູ່ຍ່າ. ອັນນີ້ສົມມາລວມ ມາແລ້ວຈັ່ງແບ່ງ.
ເຈົ້າເປັນຜູ້ອັນນັ້ນເອງ.
ແມ່ນ. ເອີ ມາແລ້ວຈັ່ງຍາຍ ບັດຊິເມືອນັ້ນ ບັດຂຶ້ນລົດນັ້ນ.
ໃສ່ອັນນີ້ແຫຼະ ເອົາ ນີ້ແຫຼະ ຍ່າເອີຍ ເປັນປູ່ເປັນຍ່າແລ້ວໄດ໋ນີ້ໄດ໋ ລູກໃພ້ເຈົ້າໄດ໋ນີ້ໄດ໋.
ສຽງເພງກໍລອຍມາພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ໃສ່ ມີເຄື່ອງສົມມາ ສົມມາ ມີເຄື່ອງແຕ່ງ ບ່ອນຢູ່ບ່ອນນອນ. ຍ່າຢາກນອນມ່ວນກໍໃຫ້ປູເສື່ອ ຢາກນອນມ່ວນກໍປູເສື່ອ ຜ້າຫົ່ມກໍມີ ຜ້າຂາວມ້າກໍມີ ສິ້ນກໍມີ ໂອ້ ຜ້າໄໝກໍມີ. ເອົ້າ ຄັນວ່າ
ສາທຸ ສາທຸ.
ເອົາ ເຈົ້າກໍໄດ້ ເອົາ ຜູກແຂນເອົາລູກໃພ້ນະ. ໃຫ້ຫຼານໃຫ້ພໍ່ແມ່
ຜູ້ຮັກຜູ້ແພງ. ໄປທາງໃດກໍມີຜູ້ຮັກ.
ຂໍຫຼາຍໆແດ່ບັນດາ
ກໍໃຫ້ລ້ຽງປູ່ລ້ຽງຍ່ານຳລະວ່າ. ໂອ້ຍ.
ເດ້ ໄຟຜູກແຂນມີ.
ສວຍງາມພີ່ນ້ອງ ສວຍງາມ. ອັນນີ້ກໍຊິເປັນເຄື່ອງສົມມາເພິ່ນເນາະ ກໍມີສິ້ນ ຜ້າຖົງ ສິ້ນຫັ້ນແຫຼະ. <laughs> ຕົວໃດເຮີຍ ຈັບມາເບິ່ງດູ ຈັບມາຣີວິວດູຫາຂອງເທີນະ. ອັນໜຶ່ງ. <laughs> ສິ່ງທີ່ເທີຕ້ອງການ. ໃສ່ຖົງເສື້ອ ລາວບໍ່ເຄີຍໄດ້ລູກໃພ້.
ລາວບໍ່ເຄີຍໄດ້ລູກໃພ້ເລີຍ. ລາວຕື່ນເຕັ້ນຄັ້ງແລກ
ລາວຕື່ນເຕັ້ນ. ເພິ່ນຕື່ນເຕັ້ນ ເພິ່ນໄດ້ລູກໃພ້.
ໄດ້ລູກໃພ້ໃໝ່ໄດ້ນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ເພິ່ນຕື່ນເຕັ້ນ.
ຢູ່ໃນໃຈ
ຢູ່ໃນໃຈບໍ່?
ຈັກຊິເຮັດແນວໃດ
ມັນເວົ້າບໍ່ອອກ. ຖ້າກໍໄດ້ລູກໃພ້ແລ້ວໝູ່ແລ້ວກໍເວົ້າບໍ່ອອກ. ແລ້ວນີ້
ເອົາໄວ້ ໄວ້
ໂອ້ຍ ເອົາເຂົ້າແລ້ວ ເງິນຄ້ຳເງິນຄູນໄດ້ນີ້ນະ.
ຂອບຄຸນ ຂອບຄຸນ.
ໂອ້ຍ
ຍ່າຊິມາລູກໃພ້ບໍ່ໄດ້
ຍ່າບໍ່ມີປູ່
ເດ້ ຍ່າທາງຫຼັງ
ຍ່າໂສດ.
ນ້ອຍ
ຍ່ານ້ອຍ ນ້ອງສາວຫຼ້າ ນ້ອງສາວຫຼ້າຂອງຍ່ານີ້.
สวย สวยค่ะ สวยค่ะ สวย โอเค เธออย่าลืมนะว่าเธอบ่ได้ผูกแขน ให้พร ให้พรน้องไผ่
แห้งเลยเนาะ
ให้พรน้องไผ่ก็พอ ผัวเดียวเมียเดียว ซอยกันเฮ็ด ซอยกันหา ซอยกันสร้าง ให้ร่ำให้รวย ปู่ เว้าหลายๆ แน่ เออ เออ <laughs> สิป้อนไข่ตอนใด บ่ถ้าเบิ่งป้อนไข่ หึ โอ้ย
แม่แกเด้อป้อนเขา
หมอสื่อ เอิ้นหมอสื่อมา
ได้เลย เออ ก็จะมา มา
สวย
เอาไว้นี่บ่ อันนี้คือเอาลงไว้พี่
หืม เอายังลง
มีดอกเดียวเนาะ
คือบ่มีเงินไว้อยู่พี่ มันคือไปเงินไผเป็นผู้เอาเขาบ่ได้เบิ่งเลยเด้
ให้เขานอนโคตรเอา <laughs> ที่จริงเอาลงทางข้างแล้ว ข้างไผข้างมัน
เอาผู้ชายก็ได้ อันเคย เฮ้ย
มันบ่แล้วได้นายใส่เฮ็ดแบบนี้
อ้าว เจ้า
เขาสินอนในใช้ฉัน สามคืนพุ้น
นอนโคตรอยู่
ได้จะได้ใส่เขาสิไปนะบัดนี้
ให้นอนลุ่มๆ ให้นอนลุ่มๆ มานี่
ขึ้นลูกขึ้น ขึ้น
ขึ้น ขึ้น ขึ้นเตียง ขึ้นเตียง
พอสามคืน นอนคดแขน
เขาก็คดอยู่แล้ว
คดก็บ่เป็นหยังสามคืน
ก็จะอยู่ฝั่งนี้ดิ
ได้
พอใช้เจ้าคดจะคดวะ
ทางบ้านได้ใส่ ได้ใส่สังคดคดได้
นี่ นี่ ของเจ้านี่
ได้เหรอ เฒ่าแก่สั่งเราข้างได้ ต้องบ่ใส่เด้อ ได้บ่คักบ่แนว ใส่สังนอนก็นอน ใส่ไว้นอนก็นอนเนาะ
มันบ่มีดอกเรือง เขามีดอกเรือง เขาสิเฮ็ดตามหัวใจให้ มันบ่มี ใช่เลย เอ้า ไม่ใช่
เอ้า เขาหมดทุกอย่างบ่
เอ้า อันนี้ก็ไข่ ใส่มากับเกลือแจ่ว แนวละคำ แนวละคำเลย เออ ให้มันลองเบิดคู่อันนี่นะ มันตัวใดเผ็ด ตัวใดเค็ม ตัวใดหวาน ตัวใดหวานกับน้ำหลัง
ไป ไป ไปมันเนาะ เออ อย่าเรามือขวาบ่อนไข่อ้าย มือซ้ายบ่อนไข่อ้าย คือเดียวเอา
เออ เอาเลยนะ เอาเลยนะ
ເອົາຕາມນັ້ນລະເນາະ.
ນີ້ນ້ຳນີ້ເຂົາແຄ່ນີ້ ເຂົາໃຫ້ເບິ່ງສອງຕຸກ
ບໍ່ໄດ້ຕຸກເລີຍບໍ່?
ບໍ່ຍາດກັນ.
ເກືອ ພິກ ນ້ຳຕານ ໄຂ່.
ຕົວທີ່ວ່າວັດຄວາມມັນອົດຄວາມທົນ.
ຕົວນີ້ເຄັມ.
ຕົວນັ້ນເຄັມ.
ຕົວນີ້ເຜັດ.
ຕົວນັ້ນເຜັດ.
ຕົວນີ້ຫວານ.
ຕົວນັ້ນຫວານ.
ອັນນີ້ລະ.
ຜູ້ລະຄຳ
ທັງເຜັດທັງເຄັມທັງຫຍັງກໍຢູ່ໃນນີ້ລະ. ເອີ ອົດທົນ.
ນີ້ຄຳໃຫຍ່ຫຼາຍ.
ບໍ່ຖືກຄຳນັ້ນ ໄທທີ່ບໍ່ຖືກຄຳນັ້ນ ນ້ຳຕານທີ່ຄືເຜັດນີ້. ເອີ ກໍລົດຊາດຂອງ
ເອີເນາະ ໃຫ້ໄດ້ຊີມມັນເນາະ.
ເອີ
ເອົາໄປກ່ອນນະ.
ເອີ ເອົາ ຢ່າເຂົ້າຄຳໃຫຍ່ລະ ເຂົາຊິແຄ່
ຢ້ານເລີຍ ຕົກໃຈເລີຍນີ້. ເອົາມາ ແຕ່ວ່າມັນກິນອັນໜຶ່ງອັນໜຶ່ງໄດ້ຄືກັນ ໄດ້ສອງເທື່ອແຕ່ວ່າ
ບໍ່ແມ່ນ ເອົາແຕ່ໄຂ່ບາດນີ້. ໂອ້ຍ
ບໍ່ ຢ້ານວ່າເຂົ້າກັນເລີຍ ຢ້ານວ່າ
ບໍ່ ບໍ່
ບໍ່ເອົາບໍ່?
ບໍ່
ເອີ ໃຫ້ມັນຂັ້ນຕອນເລີຍ. ເອີ ໄດ້
ນີ້ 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 ເອົາບາດນີ້ ເອົານີ້ ເອົາ ເຮົາຈະໄປເລີຍບາດນີ້ ເອົາບາດນີ້ໄປ.
ເອີ ເອົານັ້ນເນາະ.
ເອີ ເອົາໄປໄວ້ບາດນີ້ ເອົາ
ເອົາ ໜຶ່ງ
ໜຶ່ງ ສອງ ສາມ.
ເອີ ພໍນັບໄດ້ ພໍນັບ ພໍຕັ້ງໃຈໄດ້.
ເອີ ເຮົາຈະໄປ
ມືຂວານີ້ບໍ່ໄຂ່ອ້າຍ ບໍ່ຊັ້ນໄດ້ ມືຊ້າຍບໍ່ໄຂ່ນາງແມ່ນບໍ່?
ເອີ
ບໍ່ຊັ້ນນັ້ນບໍ່ໄດ້ໄຂວ່ໄດ້.
ໄຂວ່ແລ້ວເວີຍ.
ໄຂວ່ແຕ່ເນາະ.
ໄຂວ່ ໄຂວ່ກັນ.
ນັ່ງບໍ່ຖືກກັນເລີຍ.
ເອີ ໂອ້ຍ ແມ່ນນັ້ນແຫຼະ.
ໃຫ້ເພິ່ນນັບ ໃຫ້ເພິ່ນເຮັດ ເຂົາບໍ່ເຮັດໄດ້ ແຕ່ບໍ່ຖືກ.
ເຮັດແຕ່ເຮັດພາຂວັນພຸ້ນ.
ບໍ່ ບໍ່ຜິດ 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 ບໍ່ຜິດ.
ເອົາບາດນີ້ ເອົາບາດນີ້
ມາ ມາ ມານີ້
ມັນຕ້ອງຢູ່ເທິງຫົວ.
ເອີ
ໜຶ່ງ ສອງ ສາມ ແນ່ ເຮັດບໍ່ຖືກແລ້ວ. ໂອ້ຍ ເຮັດໄດ້ເດ້ ພີ່ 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 ພີ່
ແນ່ໆ ກໍມັນໄຂ
ໂອ້ຍ ແລ້ວກັນເຈົ້າ.
ແລ້ວເປັນສະໜາມມັນໄປແລ້ວກໍໄປ.
ເປັນໄປເດີບັດນີ້ເດີ.
ໃຫ້ມັນຖືກເດີບັດນີ້.
ເທິງຢູ່ເລື້ອຍເລີຍ.
ອໍ ເອີ ຕ້ອງໃຫ້ລາວບອກອີກເນາະ. ໂອ້ຍເນາະ ຈະເປັນ
ສະແດງວ່າຜູ້ຊາຍຕ້ອງຢູ່ເທິງເນາະ. ເອົານີ້ ເອົາ.
ເອີ ນີ້ແຫຼະ.
ເອີ ຍັງແລ້ວບາງເທື່ອກໍຢາກ
ເນາະ.
ບັດນີ້ເອົາແຈ່ວບາດນີ້ ມັນຊິເຜັດຊິເຄັມຊ່ຳໃດ ເອົາບາດນີ້.
ມັນຈຳໄດ້ບໍ່?
ບໍ່ເວີຍ ເຂົາກໍເຜັດແລ້ວ ເອົາຫຼາຍ.
ເອົາ ເອົາ
ໜຶ່ງ ສອງ ສາມ ເອົາ ເອີ ໄດ້ ນີ້ ນີ້ແລ້ວບາດນີ້. ຍັງນ້ຳຕານບາດນີ້.
ຕານມານີ້ເນາະ. ເອົາ
ເອີ ເອົາ ໄດ້ເລືອກ.
ເອີ ຜູ້ຊາຍຂຶ້ນເທິງ
ນີ້ບາດນີ້
ຜູ້ຊາຍຂຶ້ນເທິງຕະຫຼອດ.
ໃຜຊິໃຫ້ຜູ້ນີ້ ໃຊ່ ເຈົ້າໃຫ້ເຂົາເລື່ອງຢູ່ລຸ່ມບໍ່?
อันนี้แม่เจ้าสาว
เจ้ากินเอง
แม่เจ้าสาว
กินเอง
เจ้าก็จะป้อน
เอ้า
อ้าว
เออ มาบัดนี้ เอ้า
เออ เด้ เอ้า กินบัดนี้
อย่าเด้อติ อย่าคือสิ
มีร่ำรวยเด้อ
ผัวเดียวเมียเดียว ผัวเดียวเมียทิพย์ ผัวหญิงเมียแซวเด้อ
สาธุเอานะแม่ สาธุเอา
เออ ได้เงินจากหาเอา
เออ
มีร่ำรวยใครเบิ่งอัน
เออ มีร่ำรวยก็บ่ให้กิน พ่อเฒ่าแม่เฒ่า
แม่น แม่น เพิ่นให้พรเลยเด้เนาะ
ให้พรเลยเด้
แม่น
อยากหั่งอยากมีก็หาเอา
แม่น
นี่พ่อแม่หาปันให้
แม่น
เห็นบ่ ขึ้นมาหาได้
แม่น
สร้างเป็นพ่อก่อเป็นเฮือน สร้างเป็นพ่อมันบ่ได้ยาก มันก่อเป็นเฮือนน่ะมันยาก แม่น หาเงินหลายเพื่อสิได้ แม่นบ่ เออ เออ เอาบัดนี้
ผูกแขนให้เพิ่นลูก
ผูกแขนให้แม่เฒ่ากับพ่อเฒ่าบัดนี้
โอเคพี่น้อง ถือว่า
แล้วแล้วบ่นี่
เสร็จเป็นที่เรียบร้อย
แม่เฒ่ากับพ่อเฒ่าบัดนี้ อ้าว
ออกบัดนี้เฮาฮ้อน
อ้าว